ใครเคยเบื่อกับคำพูดของช่างรุ่นเก่ารุ่นเดอะกันบ้างไหม เขาบอกว่าน้ำยาปะยางฉุกเฉินนะเขาหลอกขาย มันใช้งานจริงไม่ได้ และไอ้คนพูดอะเคยออกมาจากกะลามาดูไหมว่ามันใช้งานจริงได้ ดูสิเนี่ย 5 รูอะมีปัญญาไปแทงหนอนมันไหม เอายางไปสตรีมไหมล่ะ 4-5 รูเนี่ยกี่บาท ไม่ต่ำกว่า 400-500 ละเนี่ยรูที่ 3 แล้ว วันนี้ผมมีทางออกสำหรับเหล่าไรเดอร์ทั้งหลายที่ชอบสมบุกสมบัน ไม่อยากยางรั่วไม่อยากไปปะที่ร้านไม่อยากถอดล้อไปสตรีมเสียค่าใช้จ่ายเยอะแยะมากมายหลายร้อยบาท รูที่ 4 ขวดเดียวจบไม่รั่วอีกเลยแม้กระทั่งจุ๊บลม รูที่ 5 เฮ้ยแล้วผมไปลุยอะไรมาเนี่ยรั่วเต็มไปหมดเลยเนี่ยส่วนใหญ่นะเป็นลวดเล็กๆที่ทิ่มลงไปตะปูก็มีแต่ไม่เยอะแผลยาวๆก็มีเกือบครึ่งเซนนี่ไงขวดไม่เกินร้อยบีบใส่ลงไปเลยทั้งขวดนี่แหละต่อ 1 ล้อน้ำยาก็จะเป็นเหมือนกาวผสมผงยางเล็กๆวิธีใส่ขันศรจุ๊บยางออกมาโดยใช้จุกลมยางที่มีตัวขันศรหรือซื้อตัวขันศรมาโดยตรงบีบน้ำยาปะยางฉุกเฉินที่มีสีฟ้าเนี่ย ลงไปให้หมดทั้งขวดเลย แบบนี้น้ำยาตัวนี้จะปิดรูรั่วเมื่อมีตะปูหรือลวดทิ่มใส่ศรจุบลมแล้วเติมลมเข้าไปแล้วเอาไปขี่วนสัก 2-3 กิโลก็ได้ให้น้ำยามันซึมเข้ารูรั่วเห็นไหมครับว่ายางของผมนั้นไม่เคยสตรีมหรือแทงหนอนเลยเรียบกริบใครที่ขี่รถมอเตอร์ไซค์แล้วไม่อยากยางรั่วกลางทางแนะนำเลยแล้วก็ไม่ต้องบดยางวิ่งไปหาร้านปะยางเลยสามารถใส่ไปก่อนที่ยางจะรั่วก็ได้ป้องกันยางรั่วหรือรั่วไปแล้วมาใส่ก็ได้แต่แนะนำว่าให้ใส่ก่อนยางรั่วดีกว่าแต่นะครับแต่เวลาเติมลมหลังจากเติมน้ำยาฉุกเฉินนี้ไปแล้วต้องรีบดึงออกเพราะมันจะทำให้กาวตันที่จุบลมวิธีแก้คือแกะศรออกมาแล้วแกะเศษกาวออกมาจากศรแล้วใส่เข้าไปใหม่ก็สามารถเติมลมได้ปกติเหมือนเดิมใช้ได้ทั้งยางเรเดียลและรถที่มียางในนะครับใครสนใจกดที่ตะกร้าเหลืองได้เลยครับแล้วพบกับพี่หนอมใหม่คลิปหน้าของไม่ดีจริงพี่หนอมไม่รีวิวครับผม